มีคนช้อนไหมอะไม่มีตะอะไรเลย
เปิดไหมล่ะ
ไม่มีครับ
เรียบร้อยครับ
ว้าว
คันอะไรครับผม
คัน Bison S2 ครับ รอก BlackEvil นะฮะ
ล้างแปะริมฝั่งให้ได้
ว้าว
เรียบร้อยครับ Bison นะครับ
เอาให้แปะก่อนละ
ครับ
แปะ
เรียบร้อย วู้ฮู้ ขอบคุณครับ
ลุงนี้ไม่ให้ยืมดีกว่าเหยื่อ
ได้เวลาแล้วไง เยี่ย
ร้อยครับเชสเตอร์
มือขาสั่นเนี่ยคัน Bison S2 นะครับเอ้ยแอลมือสั่นว่ะ
การดีสูง
ระวังขานะ
ไป
อ่ะ ถือกล้องให้หน่อย
นะ
ถือกล้องให้หน่อย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูจะเป็นลม
ต้องดับด้วย
ไม่ดับหรอกมันไอ้นี่มันแค่โหมดอัตโนมัติ นี่นะครับ คัน Bison S2 ครับ 12-25 7 ฟุตนะครับนี่เลยรอก Black Evil นะครับของทาง Bison นะครับและสาย PE 1.5 นะครับ Black Evil นะครับผมผลิตภัณฑ์ Bison ทุกอย่างเลยครับผมแต่เหยื่อยืมนะฮะนี่เลยปลาสากไซส์3โล4โลนะครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้โห ไซส์3โล4โลนะดูมันกัด รอมานานมากเนี่ย โอ้โหเขาหลุดกัน 2-3 ทีนะ โอ้
บอกแล้ว
ขอบคุณมากครับเพื่อนๆแล้วเจอกันครับบาย
เหยื่อน้ำมันหมาน